กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับผม วันนี้อยู่ในช่อง <coughs> มีเสียงแหบ ช่องมีช่อง ว่าผม ICE นะ ICE มาจะเล่นเกมสงครามโลกครั้งที่2นะครับผม ใช่ นี่ผมสงครามโลกก็คือสองไม่ใช่ ทุย สงครามโลกครั้งที่2ก็คือทั้งโลกประกาศสงครามกันนะครับผม คือจะมีอยู่สองฝ่ายครับผม คือฝ่าย รัสเซียกับฝ่ายยูเครน ซึ่งผมจะเป็นฝ่ายยูเครนผมเล่นไปอยู่ ไม่ใช่ยูเครน เยอรมันนะผมและโซเวียตกับเยอรมันนะ ใช่ คือเล่นเป็นฝ่ายเยอรมันนะผม เป็นหัวหน้าเลยนะ ฝ่ายเยอรมันก็จะมี ปานี้ผมฝ่ายเยอรมัน เขาลงกับฝ่ายเยอรมันเยอะอยู่นะ ไทยก็มีผมฝ่ายเยอรมัน ใช่ ตอนนี้ นี่คือพวกศัตรูของพวกเรานะผม พวกโซเวียตพวกอเมริกาก็ใช่นะ เกมนี้นี่ แบบประกาศเป็นสงครามกันนะ คือผมจะเอาเป็น EP เลยนะ EP แรกผมจะ ยึดอันนี้ก่อน เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อะไรนะ โปแลนด์วะไม่ใช่แหละโปแลนด์นะผม ทีแรกผมจะยึดโปแลนด์ก่อน โอเค มาดิมาดิ ลงไปดิลงไปดิ โดนโดน ยึดโปแลนด์ก่อนนะ โอเค นี่ครับผม โอเคนะครับผม คือ คุณได้ยินเสียงฝนก็ไม่ต้องแปลกใจนะ พอดีแถวบ้านฝนผมฝนตกนะ คือใครอยู่ จังหวัดอุบลตำบลตุ่มหูนี่อาจจะรู้นะ คือฝนมันตกนะครับผม โอเค ยึดฝั่งโปแลนด์ก่อน โอเค เอาเลย สกัดพวกนี้ไว้ครับผม พวกอะไรพวกฝรั่งเศสก็เป็นศัตรูของพวกเราเหมือนกัน แต่ภารกิจเราคือยึดโปแลนด์นะครับผม มาเพิ่มภารกิจนี้นะ โอเค ก็ปล่อยให้ บอทมาสู้กัน ผมข้ามเลยละกันเดี๋ยวกลัวคลิปมันจะยาวนะ เพิ่มเสียงก่อน โอเคนะครับผม คนไม่ต้องแปลกใจนะฝนตก คือคนไม่ต้องฟังเสียงฝนนะ ฟังเสียงผมเล่นนี่แหละ โอเค มาผม ไม่ต้องดูหรอกบอสเล่นนะ ถ้าทุกคนไปเล่นเกมนี้คนเข้าใจเองนะ ผม บอกเกมแล้วกันเผื่อใครอยากเล่นนะ โอเค โดน กองกำลังนี่แตกไปแล้วครับผม เอาเลย มาดิครับ เข้ามาเลย เอาให้แตกเอาให้แตก ล่ม ล่มแล้ว ครับผม โอเค ฝั่งนี้เลยพวกเรา เอาเลย ญาติ ตาย โดนตืบนะ เอาเลยพวกเราเลยเอาให้แตกแตก มาดิ โอเค เราต้องโจมตีมันด้วยนะ คือรอบข้างเป็นฝั่ง คือข้างล่างเป็นฝั่งเราหมดเลยนะที่เป็นประเทศนี้ผมไม่รู้ว่าประเทศอะไรนะ โอเค รอบข้างข้างล่างฝั่งเราหมดเลย เป็นประเทศนี้ แล้วก็รอบข้างข้างบน ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้ง ข้างบนนะครับผม เป็นศัตรูเราหมดเลยนะในประเทศนี้ครับผม ประเทศเล็กๆนี่นะผม ไม่รู้ประเทศอะไรเหมือนกัน ฝั่งเรานะ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ฝั่งข้างล่างมากกว่าที่ช่วยเราครับผม โอเค มา สร้างทหารใหม่ เอาเป็น รถถังนะ งบไม่พอว่ะ มันเรื่องตัวได้เหี้ยงบไม่พอเนี่ย โอเค โอเคครับผม ตรวจปล่อย missile ไม่มี missile แต่กูจะปล่อยทำไมล่ะ ทำไมเหรอ โดน มาครับผม ประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปครับผม ข้ามเลย ทุกคนอยากดูการเคลื่อนไหวของแต่ละประเทศทุกคนก็ในเกมนี้แล้วก็ไม่ต้องข้ามนะผม แต่ผมจะข้ามเพราะว่า กลัวมันจะเสียเวลานะ ผมก็เลยต้องข้ามนะ โอเคครับผม โดนมาดิมาดิ เข้ามาเลย เข้ามา จะโอหังยิงเข้ามา ยิง เอ้ย โดนครับผม โดน โดน โอเค ยิง เออ ยิงเลย ยิง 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 เอาให้แตกไปเลย แตก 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 เอายืด yes เรายึดฝั่งนี้ได้ครับผม โอเค ไม่รู้บุกยึดโปแลนด์ได้หรือเปล่านะ ผมว่าน่าจะได้นะ ผมว่าน่าจะคลิปนี้น่าจะ20กว่านาทีนะ ผมคิด คือผมคำนวณว่าน่าจะ20กว่านาที คลิปนี้นะ ถ้าเกิน20นาทีไปผมไม่ตัดนะ เอาพูดจริงเลย ถ้าเกิน20นาทีไปผมไม่ตัด ใช่ เพราะทำไมเหรอ ขี้เกียจไง ใช่ ขี้เกียจ คือมันนานนะผมตัดคนเดียวด้วย มันลำบากนะ โอเคเอาประเทศนี้เจอกับใส่กับโซเวียตว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง คือฝั่งนี้ของเราครับผม โอ้โห ประเทศอะไรนะ เออ จำชื่อไม่ได้โอเค เออเนี่ยโปรตุเกสเลยใช่เอาวะ ชื่อโปรตุเกสปะ ใช่ครับผม นี่ผม โดนตีนะครับผมจากฝั่งอังกฤษนะ จากเกาะอังกฤษตรงนี้นะผม ครับผม โอเคครับผม คือฝั่งนี้ครับผม คือฝั่งเรานะประเทศอะไรนะ เออ ทำไมกูจำชื่อ เกมที่กูเล่นเกม ไอ้มึงเล่นเกมนี้มายังไงเนี่ย จำชื่อประเทศไม่ได้มึง ยอดว่ะ คือ ช่างมันอะเอาข้ามไปเลยครับผม ข้ามไปเลยนะ ข้ามไปเลยกด คือผมพูดเร็วไป อะไรก็ขออภัยด้วยนะ โอเค ผมจะพยายามพูดช้าๆให้ทุกคนได้ยินแล้วกันให้คนได้เข้าใจนะ โอเค เป็นไรไม่รู้ มาผม ซัด ไปฝั่งข้างบนเลย ซัดตรงนี้โดนนะผม มาครับ อันนี้เฝ้านะ เฝ้าประเทศนี้ไว้ยิง ตอนนี้สาม ครับกำลังรวมกับล้อมเมืองนี้ไว้นะผม โอเค ยิง นี่โดน โอเค เข้ามา โดน มันบุกแล้วผมเอาคืนว่ะเอาคืนก็เอาคืนนี่ครับ แตก สมหน้ามึง แตก โอเค เราจะดันไหมไม่ดันนะผม ไม่เสียงนะไม่เสียง ฝั่งนี้เป็นไงบ้างเอาวะไอ้พวก ที่อะไรวะไม่รู้เหมือนกัน เยอรมันนี่หว่า ไรเยอรมันนะผมชื่อเต็ม ของสมัย ของประเทศเยอรมันสมัยก่อนนะ โอเคมาเลย โดน ครับผมจะตั้งรับแถวนี้ไว้แล้วกัน คุณดวน สุดยอด เอาอะไรดี อันนี้ละกันไปเฝ้า ประมาณนี้นะ โอเค เราจะต้องบุกยึดให้ได้นะ ข้ามไปเลยนะ กลัวจะเสียเวลานะผม คืออะไรไม่รู้ คือไม่ใช่อะไรนะผม ต้องห้ามเกิน 20 นาทีนะ คือผมอยากตัดนะ ใช่ เกิน 30 นาทีไป มันจะนานเกินไป ผมตัดไม่ไหวนะ โอเค มาผม เอา มาครับ มา มาเลยนายพลแห่งเยอรมัน ว้าว เอาเลย ยิง แตก มาเลยครับผม รุมมัน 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 ทหาร รุมมัน เออ ทหาร เอาเลย แตก กูจะบุกยังไงวะ นั่นน่ะสิ โอเค ทหาร ลุกมาที่ทำไมเนี่ย เพิ่มทหารใส่ก่อน เอาอันนี้แล้วกัน สอง โอเค ไม่มีแม่ทัพนะ โอ้ ไม่มีนายพลนะ แม่ทัพเหี้ยอะไรล่ะ ไม่ได้มีเกมสมัยก่อน เอาเลยว่ะ เอาแล้วว่ะทุกคน มันเริ่มบุกมาแล้วว่ะ โอเค ป้องกันเมืองนี้ไว้นะ กลัวโดนยึด ใช่ กลัวโดนยึดมากเลย ตอนนี้ แตก โอเค ไป ฆ่าเลย ครับผม ยึดนะ โอเค ยิง ดีมากทหาร พูดใครวะ ได้แล้วผม เย้ โอเคครับผม เหลืออยู่สองเมืองที่เรายังไม่ตีนะครับผม แตก เอาเลย ยิงให้แตกทหาร เอาเลย แตก แต่กูยึดไม่ได้ ไอ้เหี้ย สุดยอดว่ะเฮ้ย ยิง ขึ้นกองทัพไป ขึ้นกองทัพไป ฝั่งพันธมิตรแล้วว่ะ พันธมิตรไม่ช่วยนะครับผม โอเค ทหารขึ้นกองทัพไป ยิง คือใครวะไอ้เหี้ย โอเคครับผม นี่ครับผม สเปนกำลังบุกเลยครับผม นี่คือสเปนนะ โอเค จำไม่ได้ นี่คือสีม่วงนี่ พื้นที่สีม่วงคือสเปนนะผม กูจำไม่ได้เนาะ จำไม่ได้นี่ไง เขาคือสเปน ที่สีม่วงนี่ไอ้สเปน ไอ้สเปน โอเคผม มา โอเค เจอกู มึงเจอกูแน่ เอา เข้ามาเลย ยิง ยิงมาทหาร มาเลยไอ้พวกรัสเซีย ไม่ใช่ สมัยนั้นเขาเรียกโซเวียต ใช่ ก็ต้องเรียกโซเวียตดิ มาเลยโซเวียต ครับ มาดิ มาดิ ไม่เคยกลัวครับ ไปเยอรมัน จับมันให้ได้เลย โอเค มา ยิง เอาให้แตกทหาร ไม่ แตกแล้ว มันจะแตกแล้ว ครับผม โอเค พวกเราต้องยึดโปแลนด์ให้ได้ ไม่รู้ชื่อโปแลนด์เปล่านะ กูพูดมั่ว โอเค มาครับผม จัดไป ข้ามไปเลย ผมไม่ดูฝั่งฝรั่งเศสแล้วนะ ไอ้เหี้ย เอาว่ะ มันบุกมาแล้วว่ะ ทหาร ครับผม มา รอ รอมันนะ โอเค มา เร็วๆ หน่อยดิ เออ มาครับผม ไอ้สัตว์แหละ โอเค จะปิดการแจ้งเตือนนะ แตก ของกู ไอ้สัตว์ ใครยึดวะ บังอาจ เจ้าบังอาจมากนะเจ้าโอหัง แตก กูว่าแล้วไง แตก เหี้ย ยิง โดนแล้ว โดน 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 ยิง เอาให้แตก เอาให้แตก ยิง เอาให้แตกเลย เอาให้แตก ไม่แตกไม่ต้องกลับบ้านเว้ย เดี๋ยวพี่อะไรกลับบ้านวะ นั่นน่ะสิ ยิง แตก เพิ่มทหารเข้าไป หน่วยนี้เราต้องมีความปลอดภัย โอเค ฝั่งนี้ล่ะ ไม่มีใครดันมาใช่ไหม โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ยิง มาดิ มึงดันเหรอ มึงดันเหรอ เอาชนะกูให้ได้ก่อนดิ ไอ้เหี้ย ผมขอสกัดไอ้พวกนี้ก่อนนะ เอามาดิ เอามาดิครับ มาดิ เก่งแต่เกิดนะ พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก ให้แตก แตก แตกก็เหี้ยแล้ว โอเค โอ้ โดนระเบิดนะ แตกเลย ไอ้เหี้ยตู สุดยอดนะผม โอเค มา เข้ามาเจอกูนี่มา ข้าม โห ญี่ปุ่นก็ฝั่งเรานะ โอเค ข้าม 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 ข้ามรัวๆ เลย มาผม โดนยิง ยิง จะตายเลยเนี่ย ขอสกัดพวกนี้ก่อนนะ ผมขอสกัดพวกนี้ก่อนนะครับผม โอเค เข้ามาเลยไอ้พวกโง่ แตก ไอ้พวกโง่ ดัน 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 ยิง ยิง เอาให้แตก แม่งไม่แตกว่ะ แม่งเหนียว แม่งโคตรเหนียวเลย เอาให้แตก ไอ้เหี้ย ไม่แตกได้ไงวะ โอเค แตกแล้ว ใครจะบุกล่ะ อ้าว เหี้ย ทำไมไม่มีใครบุก ยิง จะแตกแล้วเนี่ย ทัพกูเนี่ย เอาแม่มเลย เอาแม่มเลย โอเค ข้าม คือทำมาทำไมต้องข้ามผม เพื่อจะเอาเงินนะผม เงินข้างบนกับอะไรเนี่ย ที่มันอันตั้งค่าผมคือเอาไว้สร้างกองทัพได้นะ ผมก็เลยต้องทำ ผมก็เลยต้องกดแบบนี้ครับผม และก็ต้องให้มันเดินได้หน่อย ผมกดแม่ทัพจะไม่เดินนะ แม่ทัพไม่เดิน Yes ในสุดเรายึดได้แล้ว คลิปเลยโคตรเหนื่อย โอเค มาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพียงแค่นี้แหละครับผม ก็สวัสดีครับ